แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ผมอายุ 64 ปีได้รับบำนาญประมาณ 5,200 บาทนะครับ แล้วก็ได้สูงอายุอีก 600 บาท รวมเป็น 5,800 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คนนี้แชร์นะครับประสบการณ์นะการได้รับบำนาญจากประกันสังคมเนาะเราจะได้ดูว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับบำนาญกันเท่าไหร่ มีการจัดสรรแบบไหนอย่างไรนะครับ ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะได้วางแผนได้ถูกนะครับ เวลาเราจะแก่ นะครับ จ่ายตลอดชีวิตครับ 5,200 บาท อายุ 64 ปี ได้สูงอายุอีก 600 บาท รวมเป็น 5,800 บาท บางคนบอก 5,800 บาท มันพอไหมนะครับ คือผมว่าแต่ละคนเนี่ยไอ้เงินส่วนนี้มันเป็นตัวเสริมมานะครับ แต่ละคนคงจะมีเงินจากส่วนอื่น อย่างเช่นเงินเก็บของตัวเองนะครับ หรือ อาจจะอยู่กับญาตินะครับ อยู่กับ ลูกอะไรแบบนี้ที่ค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเป็นส่วนเสริมมา แต่ค่าใช้จ่ายหลักๆ อาจจะ เทไปที่อื่น หรือตัวเองมีเงินเก็บอยู่แล้วนะครับ มันก็เอาตัวนี้มาช่วยเสริมอีก ทำให้เงินเก็บพร่องน้อยลงในแต่ละเดือน นี่ก็เป็นแนวทาง เพราะว่าเวลาเราแก่ชราแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญนอกจากตัวเงินบำนาญที่เราจะคิดแล้วว่าเราจะได้บำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่เนาะ สิ่งสำคัญคือ เราก็ต้องทราบด้วยว่าเรามีเงินเก็บเท่าไหร่ และเราต้องการใช้เงินหลังเกษียณประมาณกี่บาทนะครับ เราจะได้วางแผน ชีวิตนะครับ ก่อนที่จะเกษียณจริงๆเนี่ยได้ถูกว่าต้องเตรียมเงินเอาไว้เท่าไหร่นะครับ จะวางแผนลงทุนอะไรเพื่อให้มันงอกเงยอะไรก็ว่ากันไป นะครับ มันก็ต้องวางแผนมาตั้งแต่ก่อนเกษียณนะ ไม่ใช่เกษียณแล้วจะวางแผนยังไง ก็ในเมื่อรายรับหลักหายไป ก็คือรายรับจากการทำงานมันหายไปแล้ว เนาะ เราก็ต้องสู้ดาเอาดาบหน้านะครับ นะ ซึ่ง 5,800 บาท บางคนอาจจะพอ บางคนไม่พอ ถามว่าทำไมถึงพอ บางคนวิถีชีวิตแตกต่างกัน บางคน อยู่บ้านนอกปลูก ไร่ปลูกไอ้นู่นไอ้นี่กิน ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเยอะนะครับ กินเองปลูกผักปลูกอะไรกินเองนะครับ หรือเรียกว่าค่าครองชีพต่ำนะเขาก็เลยอยู่ได้ บางคนอยู่ไม่ได้เพราะว่าอาจจะอยู่ในกรุงเทพค่าครองชีพสูง นะ มีข้าวต้องเช่า ข้าวต้องกิน บ้านต้องซื้อบ้านต้องเช่า นะ บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้ออะไรแบบนี้นะครับ มันก็แตกต่างกันไป ส่วนใครกลัวว่าตัว สูตรแคร์ที่จะมีการปรับใหม่ มันจะกระทบกับคนได้บำนาญสูงๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเราได้รับบำนาญไปแล้วเนี่ย แล้วถ้าคำนวณแล้วบำนาญเรานะครับ ได้สูงอยู่แล้วเขาไม่ปรับลดนะครับ แต่ถ้าคำนวณแล้วบำนาญเราได้1,000 กว่าบาทได้น้อยอยู่แล้ว และคำนวณแล้วได้บำนาญเยอะขึ้น คุณก็จะได้อานิสงส์นะครับ ปรับบำนาญให้เหมาะสมเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะนั้นใครไม่ทราบว่าสูตรแคร์คืออะไร เดี๋ยวเราไป รู้จักสูตรแคร์กันก่อนนะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสูตรแคร์นะครับหรือสูตร บำนาญประกันสังคมที่คาดว่าในวันข้างหน้าจะได้ใช้กันนะครับสูตรแคร์คืออะไรสูตรแคร์คือการคำนวณเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะครับโดยจะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งมาปรับ index ค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณหรือเรียกว่าแบบปรับเงินเฟ้อเนาะนะครับปรับเงินเฟ้อให้มันสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนนะครับซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคม ซึ่งสูตรแคร์นั้นนะครับจะเริ่มใช้คาดว่าจะเริ่มใช้ในปี 69 แต่ไม่ต้องตกใจมันมีช่วงกติกาการเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งกติกาการเปลี่ยนผ่านนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วประมาณ 800,000 กว่าคนนิดๆเนี่ยนะครับ 1. ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะครับใครที่คำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญน้อยลงก็จะยึดบำนาญเดิมใครคำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็จะใช้สูตรใหม่นะครับทำให้ทุกคนมีบำนาญที่เหมาะสมใครที่บำนาญหลักพันนิดๆ900 กว่าๆก็จะได้ บำนาญที่เหมาะสมกับคน ที่คุณเคยส่งมาเพราะนั้นมันจะได้เหมาะกันนะครับปรับเพิ่มทันทีเลยนะครับในปี ที่เริ่มใช้ก็คือปี 69 แล้วก็ในสู่การเปลี่ยนผ่านนั้นถ้าสูตรเก่าให้บำนาญมากกว่าจะคำนวณแบบผสมผสานนะครับเก่าบวกใหม่จ่ายตลอดชีวิตโดยแบ่งตามปีที่จะเริ่มรับบำนาญปี 68 ถึง 69 สูตรเก่า 100% ปี 70 สูตรเก่า 80% ใหม่ 20% ปี 71 เก่า 60% ใหม่ 40% ปี 72 เก่า 40% ใหม่ 60% ปี 73 เก่า 20% ใหม่ 80% ปี 74 เป็นต้นไปใช้สูตรแคร์เต็มรูปแบบ การปรับ index นะครับค่าจ้างย้อนหลังแบบพิเศษนะครับ ปัญหาข้างต้นนะครับทำให้ไม่สามารถปรับ index ค่าจ้างแบบปกติได้จึงต้องใช้แนวทางพิเศษดังนี้ ก่อนปรับเพดานค่าจ้างมาตรา 33 ในอดีตจะถูก index ได้ไม่เกิน 15,000 บาทแต่หลังจากปรับฐานนะครับในปี 69 นะที่ฐานเดิม 15,000 จะเป็น 17,500 บาท จะสามารถปรับ index เกิน 15,000 ได้นะครับเช่นถ้าปรับ 5% ก็จะได้เป็น 15,750 บาทฐาน 4,800 บาทของมาตรา 39 จะใช้ index เพิ่มได้ก็ต่อ เมื่อมีการปรับฐานในอนาคตแต่ปัจจุบันยังไม่มีการปรับฐานในอนาคตนะครับก็ไม่ได้ปรับ index นะครับของมาตรา 39 นะ มีรายละเอียดย่อยเพื่อให้ผลลัพธ์โดยเฉลี่ยใกล้เคียงสูตร 60 เดือนสุดท้ายมากที่สุดแน่นอนว่าสูตร ตัวนี้นะครับสูตรตัวนี้ มันเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่ส่งมาตรา 39 ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับเป็นอย่างมากนะครับส่วนคนที่ส่งมาตรา 33 มาตลอดหรือคาดว่าในอนาคตนะครับจะส่งไปเรื่อยๆก็อาจจะมีผลบ้างทำให้บำนาญนะครับที่คาดว่าจะได้รับในอนาคตถ้าเทียบกับสูตรณปัจจุบันหรือสูตร 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับเทียบกับสูตร 60 เดือนสุดท้ายก็อาจจะมีความ ต่างในเรื่องของบำนาญที่ลดลงนะครับอันนี้เฉพาะคนที่ส่งมาตรา 33 มาโดยตลอดโดยที่ไม่ได้ส่งมาตรา 39 เลยนะครับเพราะสูตร 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยเขาคาดหวังว่า เรา นะครับจะพีคในช่วง 5 ปีก่อนเกษียณนะครับฐานมันจะอยู่สูงสุดใน 5 ปีก่อนเกษียณทำให้เราได้รับบำนาญที่เหมาะสมแล้วก็ได้รับบำนาญที่สูงที่สุดนั่นเอง นะครับแต่สูตรแคร์มันจะเฉลี่ยไงเพราะนั้นช่วงแรกๆของการทำงานเรามันไม่ได้ 15,000 ตลอดเราอาจจะได้ 11,000 2 11,000 12,000 นะครับหรือต่ำกว่านั้น 6,000 8,000 ก็มีนะครับในช่วงแรกๆนะอ่ะนี่คือสูตรแคร์นั่นเองใครอยากรู้จักสูตรแคร์หรือสอบถามอะไรเพิ่มเติม ท้ายคลิปวิดีโอนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ